สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะมาค่ะ episode นี้เรามาเจาะลึกเกี่ยวกับองค์รัชทายาทกันนิดนึงนะคะ มาดูเรื่องราวเรื่องครอบครัวของท่านค่ะ ที่ท่านได้แต่งงานนะคะกับพระชายาของท่านเนี่ยก็คือด้วยความไม่เต็มใจนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เขาเสียใจมากแล้วก็เป็นบาดแผลอยู่ในใจเช่นเดียวกันนะคะ ชื่อขององค์รัชทายาทก็คือคนสนิทก็จะเรียกว่าเหลินเต๋อนะคะ ส่วนแซ่ก็แน่นอนว่าแซ่ฮ่องเต้นะคะ แซ่เหวินค่ะ เรื่องราวที่พูดถึงพระชายาของรัชทายาทครั้งแรกในเวอร์ชั่นละครก็คือจากคำพูดของหลิงปู้อีนะคะ ที่หลิงปู้อีอธิบายแล้วก็เล่าเรื่องราวของคนในราชวงศ์ให้กับเฉิงเซ้าชางนะคะ ผู้หญิงที่เขารักให้ได้รู้นั่นเองว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ก็หลิงปู้อีก็ได้บอกเกี่ยวกับชายาของรัชทายาทกับนางเอกเนี่ยว่าเป็นคนที่ มีชาติกำเนิดมาก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คือมาจากตระกูลที่ค่อนข้างจะอ่อนแอ แล้วก็ดังนั้นตอนนี้ก็เลยไม่ได้รับการต้อนรับเท่าที่ควรนะคะ ซึ่งตอนที่พวกเราได้ยินพวกเราก็คงจะงงว่าเอ๊ะ แล้วทำไมล่ะปกติแล้วองค์รัชทายาทเนาะจะแต่งงานทั้งทีพระชายาก็ต้องมาจากตระกูลที่เข้มแข็งสินะคะ จริงๆแล้วมันก็มีสาเหตุค่ะว่าทำไมนะคะพระชายาถึงมีต้นกำเนิดที่ในณปัจจุบันนี้ถึง ไม่แข็งแรงแล้วนั่นเองค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะในช่วงก่อนที่จะแต่งงานก็คือตอนที่ท่านรัชทายาทยังเป็นโสดนะคะ ท่านมีคนรักของท่านอยู่ค่ะ ท่านไม่ได้ที่จะมารักกับชายาคนนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีความเต็มใจโดยธรรมชาติของท่านเลยนะคะ แต่ว่าท่านก็ยังแต่งเพราะว่าความใจอ่อนของท่านนี่แหละค่ะ ความเคารพต่อผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนะคะ ท่านก็เลยแต่งก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันสร้างความไม่พอใจให้กับตัวของรัชทายาทเองเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเขาก็จะ ปกติแล้วนะคะ ก็จะไม่ค่อยพูดคุยอะไรกับพระชายาของท่านนักนะคะ แล้วก็ต่อมามันก็จะเกิดโศกนาฏกรรมของการแต่งงานครั้งนี้ก็เกิดมาจากหัวใจที่อ่อนนั่นแหละค่ะของท่านรัชทายาทนะคะ นี่การแต่งงานนะคะระหว่างรัชทายาทกับชายาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนแล้วเมื่อจักรพรรดิต้องการเอาชนะตระกูลท้องถิ่นตระกูลหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะคือการเป็นฮ่องเต้มันจะต้องมั่นคงทั้งในเมืองหลวงแล้วก็ในชนบทใช่ไหมคะทีนี้มันก็จะมี ตระกูลขุนนางท้องถิ่นนะคะที่ไม่ยังกระด้างกระเดื่องไม่นับถือแล้วก็ไม่ยอมรับว่าฮ่องเต้เหวินเป็นจักรพรรดินั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะพอทางโน้นได้ยินข่าวว่าทางจักรพรรดิเหวินได้ขึ้นครองอำนาจเนี่ยแล้วก็เลยมีการเสนอตัวนี่แหละค่ะ บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวถ้าอยากให้ ชนบทแถบนี้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะก็มีการเชื่อมสัมพันธไมตรีกันนะคะก็เลยยกลูกสาวให้ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นลูกสาวของตระกูลชาวบ้านที่นางก็ไม่ได้มีบุคลิกอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะคะให้มาแต่งงานกับองค์รัชทายาทคือมันเป็นข้อเสนอของพวกชาวชนบทเหล่านั้นนั่นเองค่ะซึ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนั้นคือรัชทายาทเนี่ยท่านก็มีคนรักอยู่แล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเพื่อประโยชน์แล้วก็ความมุ่งมั่นของท่านพ่อที่จะปกครองใต้หล้าอย่างสงบสุขนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตของรัชทายาทก็เลยแต่งก็ได้นะคะแต่ใครบ้างล่ะคะที่จะไม่ต้องการแต่งงานกับคนที่พวกเขารักนะคะดังนั้นผู้หญิงที่ท่านชื่นชอบแล้วก็ผู้หญิงที่ชื่นชอบท่านเนี่ยก็เลย มีตำแหน่งจริงๆแล้วสูงส่งกว่าพระชายาทั้งนั้นเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งเหล่านั้นก็คือด้วยความที่ทางท่านพ่อก็มี ไม่ได้มีฮาเลมที่ใหญ่เพราะฉะนั้นรัชทายาทก็เลยไม่ได้รับสนมอะไรแล้วก็ผู้หญิงที่มาจากตระกูลใหญ่นั้นก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นสนมนะคะท่านก็เลยมีชายาเพียงแค่องค์เดียวไปก่อนนะคะคือใครอยากจะมาเป็นเมียน้อยกับผู้หญิงที่มาจากชนบทล่ะคะคือเราก็ต้อง <laughs> คิดถึงจิตใจของผู้หญิงที่สูงศักดิ์ที่เกิดอยู่ในเมืองนะคะว่าเขาก็คิดกันประมาณนี้แหละค่ะ ทีนี้มันมีเหตุการณ์นะคะช่วงที่องค์รัชทายาทเนี่ยจะสละตำแหน่งแล้วเนี่ยเขาก็มีความคิดว่า เนี่ยพระชายาของเขาเนาะก็คงจะไม่สามารถแต่งงานได้ในอนาคตซึ่งมันก็จะไม่ดีกับผู้หญิงเนาะอย่างน้อยเขาเสื่อมอำนาจไปเขาก็อยากจะให้เนี่ยให้พระชายานะคะคือปล่อยนางไปเป็นอิสระค่ะนี้พระชายาถามว่าไปไหมจริงๆในนิยายต้นฉบับนางไปนะคะ <laughs> นางไปอ่ะเพราะ ว่านางก็อยากมีชีวิตที่มีความสุขไปตลอดชีวิตแล้วทีนี้พอเสื่อมอำนาจเสื่อมยศแล้วนะคะนางไปจริงๆค่ะก็หลังจากการแต่งงานกับชายาองค์นี้นะคะรัชทายาทเดิมทีก็ต้องการที่จะปฏิบัติต่อนางอย่างดีเลยแต่ก็เห็นได้ชัดเลยว่าคือพระชายานี่ก็ไม่ได้มีความรักที่แท้จริงให้กับพระองค์ก็คือให้กับรัชทายาทนั่นเองแล้วก็นางก็ในที่สุดแล้วก็จะเผยธาตุแท้ออกมาซึ่งในซีซั่นที่2หวานว่าน่าจะได้เห็นเนาะก็ถ้าสร้างตามนิยายต้นฉบับก็จะมันมากเลยนะคะคือนางไม่ได้มีคุณธรรมแล้วก็ไม่ได้มีจิตใจที่กว้างขวางเหมือนอย่างที่เราเห็นหน้าตาดีๆแล้วก็น่าสงสารร้องไห้เก่งอยู่ในเวอร์ชันละครในขณะนี้นะคะเวอร์ชันนิยายต้นฉบับคือเดี๋ยวนางจะเผยธาตุแท้ที่ไร้คุณธรรมแล้วก็จิตใจแคบค่ะแล้วก็เราจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ก็จะไม่ใช่คู่ครองที่ดีเลยนะคะถึงแม้ว่านางจะมาจากครอบครัวที่เป็นชนบทซึ่งจริงๆแล้วท่านเย่เฟยก็มาจากครอบครัวในชนบทเช่นเดียวกันแต่ว่า ท่านได้รับการศึกษานั่นเองแต่ว่าสำหรับนะคะชายาของรัชทายาทคือการศึกษาน้อยแต่ก็มาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดาในชนบทนั่นเองค่ะก็องค์ชายเราก็ต้องเสียใจนะคะแล้วก็ จริงๆแต่งงานด้วยความไม่รักแต่พอแต่งแล้วปล่อยเป็นอิสระแล้วธาตุแท้มาเห็นแบบนี้นะคะว่าไปจริงๆท่านก็ผิดหวังมากขึ้นเรื่อยๆค่ะความสัมพันธ์นะคะของเขากับเนี่ยพระชายาก็แย่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นอดีตพระชายาไปเลยนะคะก็ในตอนที่จะต้องแบบปล่อยให้ไปเป็นอิสระนะคะพระชายาเนี่ยก็ทางตระกูลในชนบทของพระชายาก็มีการเรียกร้องให้ทางราชวงศ์ชดใช้ด้วยนะ มีถึงขั้นนี้เลยนะคะชาวบ้านจริงๆเลยค่ะบอกว่าต้องชดใช้มาซึ่งวิธีการนี้ในสมัยจีนโบราณมันก็มีจริงๆนั่นแหละค่ะมันเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมนะคะก็ยังมีเรื่องราวของความเป็นครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะเอาละค่ะทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้นะคะมันก็มาจากหัวใจที่อ่อนแอขององค์ชายเรานั่นแหละค่ะก็ในที่สุดนะคะจุดจบนะคะของทางรัชทายาทแล้วก็ทางพระชายานี้ก็คือแยกกันแน่นอนในช่วงหลังจากที่ท่านได้ประกาศนะคะสละตำแหน่งแล้วค่ะก็จริงๆรัชทายาทนี้ถือว่าเป็นคนที่ทำชั่วน้อยนะในเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งในประวัติศาสตร์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งในนิยายต้นฉบับรวมทั้งในละครนะคะพวกเราก็เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วนอกจากความใจอ่อนแล้วท่านก็ทำชั่วน้อยมากคือท่านไม่ฆ่าใครอะ <laughs> ไม่ฆ่าใครแต่ว่าท่านมักจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนอื่นน่ะได้ฆ่ากันนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ถือว่ามีความผิดเหมือนกันนะคะความใจอ่อนของท่านนำมาสู่ภัยพิบัติมากมายเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะแต่อย่างไรก็ตามการกระทำแล้วก็ความใจอ่อนของรัชทายาทก็นำความเสียใจอย่างหาที่เปรียบมิได้มาให้กับชีวิตของเขาเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเรื่องนี้เขาก็ต้องรับมันให้ได้เช่นเดียวกันค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะเดี๋ยวพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ